ร้าน Nemo Shop รับกด Gamepass และบริการฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Grow Garden Anime Ranger X All Star Tower Defense X และบริการเกมอื่นอีกมากมาย บริการดีปลอดภัยใครที่สนใจพี่แคทจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Nemo Shop กันเยอะๆนะครับ เอยโยสวัสดีครับน้องก็มาพบกับผมนะครับ Catsgaming และวันนี้เราก็อยู่ในเกม Anime Last Stand นะครับและในที่สุดอัปเดต ก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ คิว โอ แอล กับ Extreme Boost Rework นั่นเองนะครับ โอเคก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดการอัปเดตเราก็ต้องเติมโค้ดกันก่อนนะครับ โค้ดแรกนะครับก็แน่นอนเลยว่า UPDATE เจ็ดสิบสี่ เอ แอล เอส นะครับก็จะได้อยู่ที่ สองร้อย Reroll แล้วก็ ยี่สิบห้า Pearl นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น อี แซด เอ Rework นะครับ อันนี้ก็ ขอไปตรงไหนที่พี่แคทก็ผิดหรือเปล่า A อี แซด เอ Rework นะครับก็จะได้อยู่ที่ สองร้อย Reroll ยี่สิบห้า Pearl นะครับ แล้วก็ skin banner นะครับ skin banner refresh นะครับก็จะได้ สองร้อย Reroll ยี่สิบห้า Pearl นะครับ quest ที่สี่ก็คือ Delay นะครับ quest Delay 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 นะครับก็จะได้ สองร้อย Pearl นะครับน้องๆ และก็จะเป็น หนึ่ง เอ็ม Member นะครับหนึ่งล้าน Member นะครับโอ้โหบอกเลยได้อีก สามร้อย Reroll แล้วก็ ห้าสิบ Pearl นั่นเองนะครับก็บอกเลยว่าโคตรจะคุ้มนะครับ อัปเดตนี้ก็แจกกันเบิ่มๆกันอีกเช่นเคยนะครับโอเค ก็อย่างที่พี่แคทบอกไปมันเกี่ยวกับ คิว โอ แอล แล้วก็ อี เอ็กซ์ อ่า Extreme Boost Rework นะครับ ก็จะมีอ่า New Mechanic ใหม่นะครับ เกี่ยวกับ gameplay ของ Extreme Boost เนาะ ก็จากที่เป็น สิบ stage พูดง่ายๆนะครับ สิบ stage ตอนนี้เหลือแค่ ห้า stage ก็จะได้ฟาร์มง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวละครนอกบอกเลยว่า Extreme Boost รอบนี้คือชิลมากๆนะครับ และพี่แคทก็น่าจะ Extreme Boost ซีรีส์นี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายที่พี่แคทจะ Extreme ก็น่าจะเป็นกัมมี่ มันชื่ออะไรแกมมี่ปะแกมมี่ปะ G ตัว G A อยู่ไหนนะ มันชื่ออะไรนะ น่าจะชื่อแกมมี่หรือกัมมี่ ดูอ่ะโอเคแกรมมี่นะครับอ่ะก็คือตัวนี้นะ ที่พี่แคทจะต้อง Extreme แล้วก็น่าจะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะ ตัวนี้ตัวสุดท้ายเลยนะครับ ก็คือบอกเลยว่าโคตรง่ายนะน้องๆในการ Extreme Boost รอบนี้นะครับ ก็อย่างที่พี่แคทบอกนะ มันเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะว่ามันเป็นระบบยังไงนะเบื้องต้น โอเค ก็จะมี หก ตัวละครนะครับที่ได้รับการ Extreme Boost ไม่ว่าจะเป็นกาโร่ แกรมมี่ เบนิมารุ โจโจ้ แล้วก็ดันเต้ แล้วก็จิโอโน่นะครับ ซึ่งพี่แคททำเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกตัวนะครับ อ่า ก็ไม่ว่าจะเป็นตัวละคร godly นะครับ อย่างกาโร่นะ ก็น่าจะ Extreme เป็นที่เรียบร้อยแล้ว damage ก็ค่อนข้างที่จะโคตรเวอร์นะครับ ยี่สิบเอ็ด ล้านนี้คือยังไม่รวมว่ามัน rework อะไรหรือเปล่านะอันนี้เราต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ต้องไปดูกันอีกทีนะครับ โอเค ต่อมานะครับน้องๆก็จะเป็นเกี่ยวกับอ่า New Godly Skin ใหม่นะครับ ก็จะอยู่ใน Banner Skin นะครับ อ่า ก็เป็น สาม ตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นกาโร่นะครับ แล้วก็อ่าริมูรุ แล้วก็จะเป็นนารูโตะ อันนี้อยู่ใน bundle หรือเปล่านารูโตะต้องดูก่อนนะ มันน่าจะมี skin bundle โอเค สำหรับนารูโตะเนี่ยจะเป็น bundle สองพัน Robux นะครับ แล้วก็ สาม ถ้าเป็นเซตเอ่อเจ็ดสิบสี่ skin โอ้โหอะไรวะเนี่ย อัปเดต เจ็ดสิบสี่ skin bundle ก็คือได้ทุก skin ของอัปเดตนี้ก็จะอยู่ที่ ห้าพัน Robux นะครับ แล้วก็ได้ สี่ร้อย pearl นะ ใครที่สายเติมก็สามารถมาอุดหนุนได้นะครับ ก็ส่วนใครที่สายฟรีก็สามารถมาสุ่มได้เช่นเดิมนะครับ ก็อยู่ในตู้ summon นะครับน้องๆ ก็จะเป็น summon ตู้นี้เลยนะครับ ก็รอมัน reset นะครับ ก็สามารถเข้ามาสุ่มได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับ คิว โอ แอล นะ เป็นพวก Index Reward Reset นะครับ อ่า ก็จะเป็น Index Reward Reset อันนี้พี่แคทก็ยังไม่ได้รับนะ เราไปดูว่าถ้าเรารับรอบนี้จะได้เท่าไหร่นะครับ Index Reward Reset นะครับ ที่สำคัญคือยังไม่ได้รับไหนลองรับดูซิเป็นยังไงคามอก็ได้มา หนึ่งร้อยหกสิบหก Mythic Shard เหมือนมัน reset ตรงไหนเนี่ย ก็เหมือนจะไม่ reset เท่าไหร่นะ สรุปมัน reset จริงปะเนี่ย แล้วก็ Shiny Transfer นะครับ อ่า Shiny Transfer ก็จะเป็นฝั่งนู้นนะครับริมารุก็ใครที่มีตัวละคร Shiny ก็สามารถ Transfer ได้แล้วนะครับ ส่วนตัวพี่แคทคือศูนย์ครับศูนย์เลยนะครับศูนย์ Shiny นะครับ เพราะว่ายังหาไม่ได้สักตัวอ่าแล้วก็มี X E X B Boost นะครับ หรือว่า Extreme Boost Banner อันนี้พี่น้องๆก็สามารถมาเลือกตัวละครที่อยากจะเลือกได้นะครับ ก็คือตัวละครที่สามารถขึ้น Extreme ได้เนี่ย คือน้องๆสามารถมาเลือกแล้วก็สุ่มตรงนี้ได้เลย ซึ่งเลือกหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะรีประมาณ หก ชั่วโมงนะครับ ก็ค่อยมา select ใหม่ได้ ก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะดีบางตัวเนี่ยมันทำใน portal เก่าๆเนาะ มันหายากอย่างพวก Flame Blazer หรือว่า Skeleton Knight เนี่ยที่หายากๆเนี่ยน้องๆก็สามารถมาสุ่มในนี้ได้เลยนะ สมมุติพี่แคทอยากได้นะครับ Skeleton Knight พี่แคทก็จะสุ่มเลยแล้วกัน เดี๋ยวลองสุ่มให้ดูแล้วกันเนาะ ก็คือการันตีแค่หนึ่งร้อยเองนะน้องๆ ถือว่าโคตรคุ้มนะอ่าได้มาแล้วเนี่ย แล้วก็ถ้าอยากเลือกอีกตัวหนึ่งก็มันจะรีทุก หก ชั่วโมงนะ ถ้าพี่แคทจำไม่ผิดนะนะหกชั่วโมงนะครับ ก็ค่อยมาสุ่มใหม่นะครับ ทีนี้ก็จะได้ตัวที่จะขึ้นไป Extreme ง่ายขึ้นนะครับผู้เล่นใหม่ก็ง่ายขึ้น แล้วก็ขึ้น Extreme ง่ายด้วยนะครับ ย้ำว่าผู้เล่นใหม่น่าจะชอบมากๆนะครับอ่าแล้วก็จะเป็น New Skin Banner อันนี้ก็บอกไว้แล้วนี่ Remove Boss Rush Currency Cap นะ ก็คือเกี่ยวกับอ่า currency หรือว่าเงินนะครับ เงินตาของ Boss Rush ก็จะไม่มีจำกัดแล้วนะครับ แล้วก็อ่าโชว์ Giddy Potion นะครับเดี๋ยวเรามาลองใช้ให้ดูเลยแล้วกันว่า Giddy Potion คืออะไรนะ เดี๋ยวในที่นี้เดี๋ยวเราจะมาใส่กับตัวละครใหม่ๆแล้วกันเนาะ ยกตัวอย่างเช่นอ่าโจโจ้อ่าโจโจ้พี่แคทยังไม่มีนะ เดี๋ยวพี่แคทจะลองใช้ Gid Potion เลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้พี่แคทมีอยู่เท่าไหร่ล่ะ Gid Potion มี หกสิบหก ใช้ไปเลยหนึ่งครับ ก็จะขึ้น หนึ่ง ชั่วโมงนะ จาก สิบ นาทีตอนนี้ขึ้นเป็น หนึ่ง ชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อย แล้วพี่แคทก็จะใส่ให้โจโจ้นะครับ อ่าโอเค ใส่ไปเลยแล้วเราก็จะ setting เป็นกิจอย่างเดียวแล้วก็ auto ไปเลยนะครับ ก็จะขึ้นข้างล่างเห็นไหมครับน้องๆว่ากิจ pity คือ หนึ่ง ในพันเนี่ยคือถ้าเราเนี่ยจะได้เนี่ยได้ทันทีแน่นอนนะภายใน หนึ่งพัน แต้มนะพันโลนั่นเอง แต่ว่าก่อนหน้านี้เราก็มีโอกาสได้นะครับ ถ้าเกลือจริงๆก็คือ หนึ่งพัน โลโอเค เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราได้กิจเลยแล้วกันเนาะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับไป โอเค และแน่นอนว่าได้ประมาณ หกร้อย สี่ห้าร้อย นะครับ ที่พี่แคทได้เมื่อกี้นี้ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับ เพราะว่าไม่การันตีนะครับน้องๆก็คือในนี้ก็คือถือว่าเราดวงดีก่อนนั่นเองพูดง่ายๆนะครับ ก็แนะนำให้ใช้นะครับน้องๆคือไม่ต้องซีเรียสนะน้ำยาหาง่ายนะครับช่วงนี้ โอเค ต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกอ่า กิจพิตตี้ duration นะระยะเวลาแล้วก็ boost act หก rate อันนี้โอเค แล้วก็ claim all bingo อันนี้โอเคเลยนะ ตัวนี้ถือว่าดีนะครับ อ่า claim all bingo ก็คือสามารถกดรับแบบนี้ได้แล้ว เออ นี่คือสิ่งที่ต้องการนะน้องๆ โอเค ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดีนะสำหรับอันนี้นะครับ ก็คือ claim all bingo นะครับ คือจะได้ไม่ต้องไปนั่งกดนอกเวลาอีกแล้วนะครับ ไม่ต้องทำ เอ เอฟ เค เนาะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นพวกกับเกี่ยวกับ Survival Battalion Buff นะครับ ก็อันนี้พวกนี้ก็เป็น buff ของที่ของรางวัลนะครับ ตามพวก Survival แล้วก็ Bench Shop นะครับ แล้วก็ Run Toggle Setting ก็คือสามารถตั้งค่าได้แล้ว แล้วก็จะเป็น New Update Bounty นะครับ ก็เป็น Bounty ประจำอัปเดตนี้ได้กี่ pearl มาดูกัน พี่แคทน่าจะทำเสร็จหมดแล้วเนาะ โอเค ครบแล้วก็ได้สูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบ โลนะครับ แล้วก็ อ่าเล็กๆ น้อยๆอีกนะครับ ก็กดรับไปเลยเห็นไหมพี่แคททำเสร็จแล้วนะครับ อัปเดตนี้คือบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะง่ายนะ ได้มา ค่อนข้างที่เยอะนะครับผมโอเค นะครับ อย่างที่พี่แคทบอกไปนะครับน้องๆก็ Extreme Boost เนี่ยมี วิธีการเล่นใหม่นะครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องใช้ตัวละครเราอีกต่อไปแล้ว คือเราจะเป็นคือถ้าเราเลือกด่านใดด่านหนึ่งเนี่ยมันก็จะเอาตัวละครนั้นๆมาให้เราเล่นเลยนะครับ ก็ยังมีโหมด Inferno กับ Divine เหมือนเดิมนะครับ ก็จากที่จะเล่น สิบ ตานะครับ สิบ ด่านก็จะเป็นแค่ หนึ่ง ด่าน แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นตัวละครเรานะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวพี่แคทจะลองให้ หนึ่ง ด่านแล้วกันเนาะอย่างฮีโร่หรือว่ากาโร่ของเราเนี่ยพี่แคทก็จะลองเข้าให้ดูเลยแล้วกันนะไป โอเคเราก็เข้ามาแล้วนะครับน้องๆเห็นได้เลยว่าเห็นไหมเราไม่จำเป็นต้องเอา Unit Manager ของเรามาเลย ซึ่งมันก็จะให้ตัวละครมาเลยนะครับสองตัวสมมุติเรามีไซตามะนะครับเอ้ยเขาเขาก็จะมีไซตามะกับกาโร่มาให้เรา แล้วเราก็แค่กด auto upgrade แล้วเราก็เล่นไปเลยนะครับ auto ไปจนถึงให้ครบ ห้า ด่านนะครับ ซึ่ง ห้า ด่านนี้มันก็จะได้ currency เนี่ยอ่า Divine Token นะครับได้ประมาณ ร้อยห้าสิบ พอดี ซึ่งมัน stack อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ คือเล่น หนึ่ง รอบถึง ห้า ด่านเนี่ยเราก็ต้องมานั่ง อ่า Extreme Boost ตัวหนึ่งนะ แต่ว่า เล่นด่านไหนก็ได้ แต่ว่ามันก็ใช้โทเค็นเดียวกันขอแค่จะเล่นฝั่งอ่า Red Token หรือว่า Divine Token ก็ได้นะ คือเล่นด่านใดด่านหนึ่งก็ได้ คือพี่แคทก็แนะนำถ้าฝั่ง Divine Token ก็เล่นด่านแรกนี่แหละของกาโร่นะ ส่วน Red Token ที่เป็น Inferno ก็ให้ใช้ของดันเต้ก็ได้นะ ก็สบายสบายชิวๆนะ ตั้งวางตัวละครแล้วก็ เอ เอฟ เค ได้เลยนะครับ คือผ่านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กด next กด next ให้ครบ ห้า ด่าน พอครบ ห้า ด่านแล้วเราก็ยกเลิกได้เลยนะครับ ก็คือไป Extreme Boost หนึ่งตัวนั่นเองนะครับ ก็คือค่อนข้างที่จะโคตรง่ายนะครับ ผู้เล่นใหม่คือแบบหวานเจี๊ยบเลยนะ ผู้เล่นเก่าก็ ยังคงอยู่ต่อไปนะ ก็มาเก็บตัวละครเล่นๆได้นะ บอกเลยว่า ผู้เล่นใหม่ต้องหลงรัก โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับ อัปเดตที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ เกี่ยวกับ Extreme Boost Rework นะครับ แล้วก็ Garo Extreme Boost นะครับ Godly ที่โหดขึ้นมา ไม่รู้จะโหดขนาดไหนต้องรอดูนะครับ โอเคสำหรับวันนี้พี่แคทก็มีประมาณเท่านี้เลยนะครับ ถ้าน้องชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ Catsgaming ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่แคทขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม บ๊ายบาย